ดูขั้นตอนการ งัดของคุณยาย โอ้ โอ้โห โอ้สุดยอด ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวยายจะขุดให้ดูเด้อ คุณยายจะขุดให้ดู
ไอ้ก็แบบ
เจ้าก็ปะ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 โดนซะแล้ว โอ้โหเห็นไหม
ไป
หลุดออกมาเป็นยวงเลย เขมรเขาบอกระแบะระแบะก็คือหลุด ยายงัดขึ้นมา ทำยังไงก็ไม่เหนื่อยนะคะทำงานอย่างเงี้ยดูสิ โอ้โห ยิ่งทำยิ่งเพลิน เนี่ยค่ะ เพลิน ถ้าไหนที่แค่หัวสองหัวนี่จะใหญ่เลยค่ะ ลูกๆใหญ่ๆเลย
ลามือมุยมุยนะทมนะ
จ้ะ อันไหนใหญ่ๆนี่ดูตัวนี้นะดินแตกเดี๋ยวคุณยายจะให้ดู ปุ๊บดินแตกอย่างนี้นี่ ไม่ต้องกังวลเลย นี่ อันนี้หัวเดียว หัวเดียวก็จะใหญ่หน่อย งัดเอางัดเอาเพลิน นู่น อันนี้กี่หัวนี่สี่หัว ไปเรื่อยๆครับ มีการแต่งหน้างานนะครับมาดูสวนเรา ของแท้แน่นอน คุณยายก็จะระเบียบหน่อยนะคะดึงวัชพืชไปในทั่วอีก คุณยายดูคุณยายงัดขึ้นมาอู้ยดิ กี่หัวนี่
หกแล้วอันนี้
คุณยายนับทีละอันสิหนึ่ง
หก
หกหัวโอ้โหดูสุดยอดเลยครับ